สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกครั้ง Dear-zero-one ในเกม Soul Land Adventure of the God นะครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มตู้เฉพาะนะครับ เพราะว่าถ้าผมอัดวันพรุ่งที่จริงคลิปเนี้ยผมจะอัดวันวันพรุ่งนี้ อ่า แต่วันพรุ่งเนี้ยผมต้องไปทำกิจกรรมรับน้องไง แล้ว ไม่คิดคิดคือตู้เนี้ยมันจะออกไป คือแบบนะ ผมติดเกม Roblox อยู่ เลย อืม นั่นแหละ ถ้าผมอัดวันพรุ่งนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนะ อ่ะ ตู้ที่มาใหม่ครับ เป็นตู้เงา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งภาษาไทย เดี๋ยว เงาเส้น สักครู่หนึ่ง อืม
เงาเส้นใต้สมุทร
เส้นใต้สมุนนะ น่าจะเป็นเส้นนะครับ แต่สระอีนี่ไม่น่าจะมีนะ เขาน่าจะเขียนผิด เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเราสุ่มตู้เงาเส้นใต้สมุทรแล้วกันนะครับ ไม่น่าใช่เส้นนะ เอาล่ะ นี่ ตู้ใหม่ ตู้ใหม่เงาเส้นใต้สมุทร เส้น อ่า เส้น อ่า เส้นก็ได้ เส้นก็ได้ เงาเส้นใต้สมุทรนะครับ มันจะอัพ เอ่อ การที่จะได้นิ่งหลงหลง มังกรสมุทร และดาวมายา อันนี้ตัวใหม่ครับ เดี๋ยวผมทำรีวิวอีกทีหนึ่ง นิ่งหลงหลง มันจะมาเป็นตำแหน่งเทพใหม่นะครับ เดี๋ยวไปให้ดูก่อน อ่า ไปที่สมุดภาพครับ ผมจะหลุดเพราะอย่างเงี้ย ไอเกมนี้แม่งบ้า มันทำผมหลุดหลายรอบ โปรแกรมอัดนะ นิ่งหลงหลงนะครับ สาย heal support นั่นแหละ ตำแหน่งเทพปฐมและเทพ ตำแหน่งเทพที่สอง เทพธิดาเก้าสี เทพปฐมบวกคุณสมบัติทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังเข้าการต่อสู้ อันนี้บวกเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นเทพธิดาเก้าสี ทุก ห้า วินาทีหรือเมื่อมีเป้าหมาย ฝ่ายศัตรูหรือฝ่ายเราตาย เพิ่มพลังโจมตีแก่ทุกคน สองเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือด สองเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนได้สูงสุด ห้า ขั้น ห้า ชั้น เอ่อ ห้า สอง สิบ ประมาณ สิบ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ช่างเถอะ ผมมาสุ่มเอาตัวใหม่เฉยๆ นิ่งลงลงผมไม่ได้ใช้ เพราะผมยังไม่ได้ดู skill มันยังไงล่ะ เลยไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ยังไม่ได้เปรียบเทียบกับวอสการ์ เอาละเอาละ เลิกพูดพร่ำทำเพลงมาสุ่มกันดีกว่า ใบของผมมี เก้าสิบสอง ใบเป็นเงินนะครับ แล้วผมจะเสียใบทองแค่ใบเดียว ถึงจะครบการันตีหรือเปล่า ได้ปะ เสียใบเดียวปะ เสียใบเดียวเนาะ เออ ใช่ใช่ใช่ เสียใบเดียว มา เริ่มกันเลย มาไหมมาไหมอืม ตึง ฉินหมิงนะครับ เอาไปรัวๆครับรัวๆ R มาเต็ม N N N นี่ N หรือ R N R S R เกลือ ต่อไปครับ มันว่าชื่อตัวเอง N E N N หรือเปล่า S R เอ้ย R เออเสียอูเป็น R อันนี้ R อันนี้ S R ไม่ R S R S R เกลือตัวว่าละ S R มาสองตัวคือปุ๊บคือไม่ต้องลุ้นเกลือ อันนี้ มา S R ตัวหนึ่ง S R คลิปของวันแรกเฮ้ย S R ตัวแรก จะเป็นตัวอะไร ไม่มีชื่อขึ้นกูเกลือแน่ ได้รับความเมตตาจากเทพพีแห่งโชคทำให้เทพทั้งเจ็ดได้รับ S S R ได้ทะเลมายา โอ้พระเจ้า โอเคผมไม่เกลือละผมได้ตัวใหม่ละโอเคพอใจปิดคลิป ไม่ใช่ละ เออ เอาไงดีนะ สุ่มต่อดีไหม เอาดาวให้ลิงหลงๆหน่อยดีไหมเออเอาดาวให้ลิงหลงๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอดูแป๊บ ไหนก็ได้แล้วไง เดี๋ยวดี เอ๊ดูร่างเทพดิร่างเทพคือมีผ้าปิดจมูก ใช่ไหม ใช่ไหมแค่นั้นเหรอ ความต่างร่างเทพเครื่องประดับดีขึ้นมานิดนึง ใช่ไหม ใช่จากเกาะเหล็กธรรมดากลายเป็นเกาะเหล็กเวอร์ชันอัปเกรดที่เหมือนจิตมังกร แล้วมันดาวทะเลยังไงวะดาวทะเลนี่มัน ไอปลาดาววะ แต่มันดาวยังไงวะ ผมขอ ดูแป๊บในนี้มันจะบอกอยู่ว่าวิญญาณยุทธคืออะไร งูมายาแล้วมันดาวทะเลยังไง เดี๋ยวนะ ผมดูผิดเหรอ ดาวมายา อ๋อไม่ใช่ดาวทะเลขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษไม่ใช่ดาวทะเลดาวมายา อืม เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน เป็นสายควบคุมนะครับโอ้โห skill มีกี่ skill สิบโอเคดีกว่าไอ้ นั่นแหละไม่ต้องให้พูดนะไม่มีแค่แปด skill ผมเคยทำรีวิวไปแล้ว อ่ะมาสุ่มต่อดีกว่า เออชื่นใจว่ะ ชื่นใจด้วยของดีแล้วไง เออ ไปเลย โอ้โอ้ยเอ้ยเอ้ยดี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 เออดีดีดี ใช้อยู่ใช้อยู่ ได้รับความเมตตีเจเปลอันนี้ได้เป็นของอย่างอุตี้นะที่ผมได้ว้าวว้าวเจ็ดโอเคได้เพิ่มมาแล้วได้ดาวให้นิ่งหลงหลงแล้วโอ้โหได้เพิ่มมาอีกตัวด้วยกุยเม กุยเมมันมีร่างเทพสองยังอ่ะ เออไม่รู้ไม่รู้อ่ะข้ามเลยแล้วกัน เออ เออ กุยเมมันมีร่างเทพสองยังน่าจะยังไม่มีใช่ปะ แบบแบบแบบขอนอกเวลานอกเวลา ร่างเทพสองยังไม่มียังไม่มีโอเค ร้อนนิดหน่อย มา เออ อืม เกลือไปเถอะไม่สนใจไปเลยไปไปไปรีบสุ่มรีบสุ่ม อ่ะคลิปนี้น่าจะสั้นหน่อยนะเพราะเนื่องจากผมไม่เกลือนะอืม ไม่เกลือละ เออเกลือไปเถอะเกลือไปเถอะ อืมเหลือตั้งเยอะอืมก่อนการันตีอ่ะได้ลิงหลงหลงทันอยู่แล้วล่ะกูต้องใช้กี่ตัวนะ ขึ้นหกดาวกูต้องใช้อีก ได้ไปแล้วหนึ่งตัวแล้วก็จะกลายเป็นสามดาวสองสาม เหลืออีกสามตัว โอ้ เหลือเฟือเหลือเฟือ แต่อย่าเกลือมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งการันตีก็ยังไม่ครบนี่ร้องนะไม่เอานะ ให้ลุ้นหน่อยหน่อยได้ไหม เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นใช่เราวะเออใช่เราอ่ะเออ อืมเฮ้ยตุ๊กกุปอ มังกรสมุทรกับตุ๊กกุปอบอกตามตรงคือ ไม่ได้ใช้ ยกเว้นผมจะทำทีมแบบไอ้พวกสมุทรใช่ แล้วความเป็นไทยที่พี่ทำให้เทพทั้งเจ็ดได้รับคู่หู เอส เอส อาร์ ในการรับสมัครนิ่งหลงหลง เย้ ได้ที่สุด เหลืออีกสองตัว ผมจะปลดล็อกให้มันมีสายสัมพันธ์ได้แต่มันเหลือของไอเนี่ยเออไอไอไออ้วนอ่ะไอไอไอมาหงจิ้นเออที่ยังไม่หกดาวขาว แต่แล้วไงผมขอนิ่งลงลงก่อนแล้วกันอ่าขอโทษนะครับเมื่อกี้โปรแกรมอัดแม่งหลุดอีกแล้วตัวที่ผมได้ก็จะเป็นมังกรสมุนนะครับซึ่งแน่นอนเกลือ ไปต่ออะไรนะครับ แม่งหลุดอีกแล้วหลุดสองรอบเลยนะเว้ยแถมติดกันด้วยพระเจ้าเป็นไรเนี่ย ช่างแม่งสุ่มต่อดีกว่า ฝึกฝนหนักหน่วงหรือว่าหรือว่าอะไร ไปทีละตัวกัน ทะเลมายา ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะทะเลมายา แม่งชื่อแม่งเหมือน ชื่อแม่ง ป้องกันลิขสิทธิ์หรือยังไง เอาดีๆก็ได้ หรือยังไงทะเลมายานี่ตัวอะไรฟะ ช่างมันสุ่มต่อสุ่มต่อไม่ใช่เรื่องของเราสุ่มต่อ อ่า ไม่ยังไม่ใช่ ยัง ยังไม่มาอีกยัง ยังอีก เหี้ยแม่งอีก อีกแค่สองรอบเท่านั้น มาหน่อยเถอะไม่จัด จัดไป S S L โอ้ โอ้ โอ้ย แม่งเอ้ยทำให้กูดีใจ นิ่งหลงหลงกูอะ นิ่งหลงหลงแล้วอะ ขอนิ่งหลงหลงหน่อย อย่างน้อยก็ขอขึ้นหกดาวหน่อยเถอะขอร้องไหนบอกปรับขึ้นวะ เรทแม่งหลอกลวงคุณอย่าไปเชื่อเรทนะแม่งหลอกลวงเนี่ยไม่ได้ละ เซ็ง เรทบ้าบอคอแตก อ่ะอ่ะอ่ะ มาสรุปผลนะครับ ทั้งหมดเป็นระดับระดับ เอส อาร์ ขึ้นไปผมได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดรวมทุกตัวรวมซ้ำด้วยนะ ถ้าซ้ำได้มา ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัว ถ้าไม่ซ้ำก็ได้ประมาณ สอง สี่ หก หกตัวนิ่งลงๆผมได้สองตัว หอกสมุทรได้หนึ่งตัวตุ๊กป๋อหนึ่งตัวมังกรสมุทรสองตัวกุ้ยเม หนึ่งตัวทะเลมายา รวมกับตัวที่มาใหม่ก็จะเป็นสามตัวถ้าถ้าไม่รวมก็แค่สองตัว มันเริ่มกันเลยว่ะ อ่าเดี๋ยวนะทั้งหมด เดี๋ยวนะมีใครจะหกดาวไหม ไม่มีใช่ไหม งั้นผมเพิ่มดาวทั้งหมดไปเลย ไหนดูสิมีไหม เอส อาร์ ไม่มีเพราะฉะนั้นผมจะไม่อธิบายนะ โอ้ได้มาหมื่นสองเปลือกหอย อ่ะนะผมมีสองอันละอ่าทะเลมายาเงาเส้นใต้สมุทรอันนี้อะไรอะผมไม่แน่ใจอะ บททดสอบอะไรหรือเปล่า ผมผมไม่ได้ดู ไม่ได้ดูนาน เรื่องแม่ง นะ อาจารย์แห่งเช็คปลดล็อกไปบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดโจมตีป้องกัน วาสองหมื่นโอเคตอนนี้พลังลบเพิ่มขึ้นเจ็ดแสนเลยนะถ้ารวมทั้งหมด โอเค อืม ไหนไหนไหนสุ่มมาได้อ่ะอืมสุ่มมาได้ขอดูหน่อย ทะเลมายา จะทะเลมายาหรืองูมายาเลือกสักอย่างสิครับ หืม ไหนบอกทาวทะเลไง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเริ่มงงละปั๊บปั๊บคาใจต้องมาดูที่สมุดภาพทะเลมายาอ่ะ คือยังไง อะไรคือดาวมายา อะไรคือดาวมายาครับ อืมช่างมาเถอะ เอาเป็นว่าขอปั้นตัวนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา ท่านผู้ชมครับในที่สุดผมก็อัพได้ถึงสองล้านแล้วพลังดาวมายาผมตอนนี้ เออทะเลมายาก็ได้เออถึงสองล้านแล้วในที่สุด เออ อันนี้ตัวลืมใส่นี่ กูก็ไปลำบากอัพอันนี้ตั้งนานปะโถ เออช่างมันเถอะ โอ้โหดาวมายาอาโชว์แหวนด้วยอือไม่คุ้มค่าเลยสักนิดเดียว ไอ้กะว่าจะปิดคลิปเร็วๆที่ไหนได้ แม่งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดต่อวันจันทร์แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยลงวันจันทร์คลิปนี้ถ่ายวันอาทิตย์นะแต่เดี๋ยวลงวันจันทร์แล้วกัน วันอาทิตย์ไม่กล้าตัด สักเท่าไหร่ ช่างมันเถอะ อืม โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ คุณคิดยังไงกับตู้นี้คุณคิดว่าผมเกลือไหมแล้วคุณล่ะเป็นยังไงบ้าง คุณสุ่มตู้นี้แล้วได้ตัวอะไรดีๆบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ ไว้ด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าอยากติดตามผลงานของผมก็สามารถกด ซับสไครบ์ ได้แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย